สวัสดีเจ้าทุกคน มาพบมาเจอกับ Chajen สายลุยเหมือนเดิมเนาะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการทำนานะเจ้าทุกคน ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูที่ทำนานะเจ้า ปี้ Chajen ก็จะอยู่เกี่ยวกับการทำนานะเจ้าทุกคนเนาะ ถ้าขึ้นดอยก็จะมีรูปภาพเกี่ยวกับอันเซาะหากิ๋นเห็ดอะหยังบนดอยอะเจ้า ตี้มานี่บ่ได้มาโชว์ความสามารถใดๆ ทั้งสิ้นนะเจ้าทุกคน เพียงแค่มาถ่ายรูปภาพบรรยากาศกลางทุ่งนามาหื้อเฮาได้ดูได้ชมกั๋นนะเจ้าทุกคน แล้ววัตถุประสงค์ตี้มาวันนี้ไม่มีอะไรนอกจากจะมาเล่าประสบการณ์ ฮ่าๆ ทุกคน ซึ่ง 2 วันตี้แล้วปี้ Chajen โดนบล็อกคอมเมนต์ทุกคน ก็เซาะหาสาเหตุอยู่ว่าทำไมมันถึงโดนบล็อก พอดีมากึ๊ดได้ว่า ไปดูคลิปคลิปหนึ่ง กูรูท่านหนึ่งเปิ้นบอกว่าอยากให้คลิปแตก อยากให้คลิปดัง คุณไม่ยากเลย คุณต้องเข้าไปดูคลิปเพื่อนๆ ให้กดคอมเมนต์ ดูคลิปปุ๊บ นี่แหละ ดูคลิปปุ๊บ กดไลก์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ให้ทำแบบนี้ประมาณ 30 ถึง 40 คลิป คลิปคุณแตกแน่นอน อย่าไปมี ปี้ Chajen ก็เข้าไปดูอย่างตี้เปิ้นว่า ทำขนมพอดีเนาะ ดูไป ทำไป กดไป กด กด กดแบบนั้นน่ะ ปรากฏว่าออกจากนั้นไปแล้ว ไปกดคอมเมนต์ตัวเองตี้หน้าเพจ ตี้หน้าฟีดนี่แหละทุกคน ป๊าดขึ้นมาแล้ว ขณะนี้คุณไม่สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้ เราได้จำกัดจำนวนการโพสต์ของคุณ <laughs> โดนไปเลย สาเหตุก็คือปี้ Chajen เข้าไปกดคอมเมนต์รัวๆ ทุกคน อันนี้คือประสบการณ์จริงตี้เจอนะเจ้าทุกคน มาแบ่งปันความฮู้ประสบการณ์ กำนี้เฮาก็จะบ่เยียะละเจ้าทุกคน ดูกดคอมเมนต์ได้วันนึ่งก็บ่ได้หื้อนักไอ้เนี่ย บ่ต้องกดรัวๆ นะเจ้าทุกคน ซึ่งตะกี้ก็โดนแมบๆ อยู่กำนึ่งนะ ก็เสียวๆ อยู่ก็เลยออกมาเหีย อันนี้คือประสบการณ์จริงนะเจ้าทุกคน ห้ามกดคอมเมนต์รัวๆ ห้ามกดอันนี้รัวๆ ไอ้เนี่ย เฮาจะโดนจำกัดเลย อันนี้คือประสบการณ์จริงนะเจ้า ส่วนคนตี้ไถนาก็คือปี้ Chajen เองเจ้าทุกคน อันนี้เป๋นคลิปวิดีโอถ่ายไว้แล้วก็ออกมาบรรยายตังนอกนะเจ้าทุกคน เป๋นช่วงเวลาตี้พักเที่ยงนะเจ้า ชีวิตก๋านทำนาปี้ Chajen ก็อยู่ประมาณเนี้ยเจ้าทุกคน หลังจากทำนาเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนไปขึ้นไปบนดอย ไปเซาะหาเห็ดอีกเช่นเคยนะเจ้าทุกคน กะประสบการณ์กะมีตี้จะมาเล่าหื้อทุกคนได้ฟังกะมีแค่นี้อะเจ้า ก็คือโดนบล็อกคอมเมนต์ไปวันก่อน สาเหตุก็มาจากไปดูคลิป ดูคลิปติดกั๋นประมาณ 10 ป๋ายนะ 10 กว่าคลิป ดูจบปุ๊บก็เข้าไปคอมเมนต์ ดูจบปุ๊บก็เข้าไปคอมเมนต์ ส่วนคลิปไถนา คลิปมาแบ่งประสบการณ์นี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเต้าอี้นะเจ้าทุกคน จะใดก็ขอทุกคนจ้วยกดไลก์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Chajen สายลุยพ่องนะเจ้า เดี๋ยวจะเซาะหาคลิปใหม่ๆ หื้อเฮาได้ดูได้ชมกั๋นแหมต๋ามเกยนะเจ้า จะใดก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าทุกคน สวัสดีเจ้า